Japanese Salmon Bowl ง่ายมากอร่อยมาก
วัตถุดิบที่ใช้ก็ตามนี้เลยจ้า ใครจะเพิ่มจะลดอะไรก็ตามใจชอบนะคะ สาหร่ายโรยหน้า import มาจากเมืองไทย
ซอสใส่ข้าวอันนี้พระเอกนะ
ส่วนนี้ก็นางเอกขาดไม่ได้ แซลมอนตอนล้างต้องโรยเกลือด้วยจะได้ไม่คาว เสร็จแล้วก็ต้องเอามาซับน้ำออกนะคะ ตอนทอดน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นนะ แล้วเราก็ปรุงรสเพิ่มด้วยพริกไทยกับผงกระเทียม ขั้นตอนที่ยากที่สุดก็คือการทอดปลา เพราะว่าการทอดปลาแซลมอนเนี่ยจะทอดยังไงให้หนังกรอบแล้วก็เนื้อข้างในนุ่มไม่แข็งกระด้านจนเกินไป มันก็มีเทคนิคนะคะ Cherry จะเอาด้านหนังลงไปทอด แล้วก็ตั้งทิ้งไว้เลยค่ะ เจ็ดถึงแปด นาทีแล้วค่อยมาพลิก ด้านที่เหลือก็ทอดไปอีกด้านละสิบวิ แค่นั้นก็เป็นอันเสร็จ เตรียมทุกอย่างพร้อมหมดแล้วคราวนี้ก็มาจัดลงจานใช้เป็น bowl ของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะได้ feel ขึ้นอีกเยอะแต่บ้านเราไม่มีนะคะ แล้วเราก็จับทุกอย่างมาลงในจานให้สวยงาม ราดด้วยซอสใส่ข้าวที่เป็นพระเอกของเรา ตามด้วยมายองเนสญี่ปุ่นที่เป็นนางเอก แล้วก็โรยด้วยสาหร่ายจบ เมนูนี้เป็นของชอบของครอบครัวเลย